อั่นสวัสดีจ้าเพื่อนๆ อั่นมื้อนี้อั่นป้าจุสิมาอั่นรีวิว อั่นหม้องเฮ็ดงานสถานที่เฮ็ดงานทุกมื้อเลยจ้า บ้านคุณหมอค่ะ ร่มรื่นเด้ เป็นตาอยู่บ่ เบิ่งเด้อ ฝนสิตกเด้นี่จ้าเบิ่งแหน่ล่ะ รอบรอบบ้านรอบรอบป้าจุเฮ็ดงานนั่น ดูแลผู้ป่วยจ้ากึ่งแม่บ้าน รีวิวหม้องเฮ็ดงานจ้ะ อันนี้ระเบียง มักพาคุณยายเดินมาอั่นนั่งเล่น จักหน่อย ยามเพิ่นอยากมาก็พามาจ้ะ คุณหมอเพิ่นมักดอกไม้สวยสวยจ้ะเบิ่งดู เบิ่งเด้อ บ้าน จ้ะ บ่อนบ่อเลี้ยงปลา ร่มรื่นในบ้านคุณหมอ ไป ตรงข้ามนี่ก็บ้าน อดีตผู้ว่าเพิ่นบ่ค่อยมาอยู่ดอกมีแต่คนงานมาทำความสะอาดจ้ะ คุณหมอมักต้นไม้ สวย ร่มรื่น อยู่นำเพิ่นก็หลายปีแล้วล่ะ เข้าปีที่สี่ที่ห้าแล้วจ้า ก็โอเคอยู่จ้าเฮ็ดงาน ดูแลอั่นคุณแม่เพิ่นคุณยายวัยเก้าสิบสี่ เพิ่นก็โอเคอยู่ บ่ดื้อ บ่วีน มีใจรักเพิ่นจ้าก็เลยอยู่นำเพิ่นได้โดน เราก็เฮ็ดนำเพิ่นปานว่าเพิ่นเป็นแม่เรานั่นล่ะ อันนี้ก็หม้องอั่น คุณยายมานั่งพาคุณยายมานั่งเล่นช่วงเช้า จ้า ตอนนี้เอาคุณยายขึ้นเตียงแล้ว เอาคุณยายขึ้นเตียงก็เลยออกมารีวิวเฮ็ดคลิป มารีวิวหม้องเฮ็ดงานให้เบิ่งซื่อๆจ้า เสียอยู่อย่างเดียวคือมันบ่ได้ไปไส เฮ็ด อยู่นำเพิ่นหมดมื้อหมดคืนทั้งวันทั้งคืนหมดทั้งวันทั้งปี แต่ว่าก็โอเคอยู่ จ้า สำบายใจอยู่ได้อยู่นำเพิ่นเพิ่นก็บ่เรื่องมากนำเรา เราก็บ่เรื่องมากนำเพิ่นเรากินง่ายอยู่ง่าย กินง่ายอยู่ง่าย เราเลือกที่จะทำ เลือกที่จะทำให้เขาไม่ ไม่คิดอะไรกับเรามากมาย ทำอะไรเราก็ตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตีสาม อืม อยู่รอบๆหมู่บ้านกลางวันไม่มีใครอยู่กันหรอกนานๆทีจะมี มีแต่บ้านหลังเนี้ยแหละเขาบ้านตรงข้ามนี่แหละ เขาเลี้ยงหมาเขากลับมาให้อาหาร ช่วงเช้าๆ ช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ย โอเคเด้อเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะภายในบ้านหนึ่งภายในที่ทำงาน ไม่ค่อยอยากจะรีวิวเพราะเป็นบ้านพักส่วนตัวของคุณหมอ เอารอบๆดูรอบๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะ ทำ คลิปแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ว่าเป็นไผมาจังใด คือจังใดมาเดินสายฝอ เด้อ คัน คันชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งไว้นี่เด้อจ้าเพื่อมีคลิปใหม่ๆมันสิได้ อันเด้งขึ้นเลย จ้าขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีค่ะ